เด็กมามันหิวมามันจะลาย
จะสตาร์ทเครื่องแล้วบ่ปิดฝาครอบมันแหม นอนนี่มันก็ดูดเข้าไปมันสิสตาร์ทใบพัดมึงขี่ซ้ำนี่จังไดมึงก็บ่ห่างเลย ขี่สมบุกสมบันอีหลีเด้ออันใบพัดมึงก็จะมาห่างว่าซั่น ใบพัดมันบินมึงหันแล้วออกมาอยู่นี่มันบินมึงเห็นบ่นี่
เฮ็ดใบพัดบอกกัน
ถอดเทอร์โบเอาตัวใหม่
สอบที่สอบคือเขาดูเขา
ถอดตัวใหม่เขารับประกันหรือมึงจะเอาอัน มือสองแต่ว่ามือสองนี่เฮาบ่ได้เบิ่งเองเขาส่งมา ผมก็บ่มั่นใจแล้วก็ว่า ถ้ามึงเอาอันใหม่มันประกันมันรับประกันให้มึง
ไม่
ก็มาแกนที่มันจะแกนดมก็ได้มาเอาแกนตัวนี้ไปใช้แกนสุดท้ายออกมา เดี๋ยวไปเฮ็ดขี่ไปน้ำมันเสียงแตกออกกัน บินคมบ่ โอ้16เลย
อืม
เรา16พอดี
ไอ้ยุ่มอยู่หม้อแผงไรเนี่ย
สร้างเปลี่ยนแล้วว่ามันสร้างซ่อมสร้างเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนเป็นหยังเปลี่ยนแล้วมันก็บ่ดี
เป็นมันละลายเป็นสี อ่ะ อย่างหามัดเจ้าแม่ไปใช้
มักนะมักไป น้ำบาดาลไม่ใช่ ไปเฮ็ดแบบนั้นนะ มันค่อยเอามาค่อยก็มากันเฮ็ดไปตามใจค่อยนี้ไปเอามาแต่บ้านมาค่อย
เอาอันนี้ออกก่อนนะเอาไม้พัดนี่ออกก่อนมันจะเอามาตรวจเบิ่ง
เย็นเดียวก็ฆ่ากัน
ยังขันได้ล่ะ ของใครล่ะ
ลูกไปเอาที่ตรวจมา มันค่อยจะมี อยากให้ มันเป็นหนอวะ ไม่ได้สวย ต้องรีบเบิ่งก่อนว่าจะเอาหยัง หมื่นต้นๆอย่างนั้นหมื่นเอ็ด หมื่นต้นๆโอ้ยห่าเลยวะ หัวหมื่นต้นๆนี่
มันจนกับ11,000
หมื่นต้นๆนี่แหละ
10,100บอกคือบ่วางสิ
หมื่นเอ็ดบ่นะ ฟัง สายรัดสายรัดสายดึงเสือกมัด
มาแล้วมาแล้ว
เสือกมัดเสือกมัด
จะว่ารู้จักกูงัวมัด
ตอนแรกเขาว่าจะมามัดอีกอย่างเนี่ยเขาก็20 บาทเขาได้ซื้อว่าจะซื้อจะใส่
มัดก็เอาไปมัดเป็นดู ได้
สวัสดีสยามจ้า
เปิดจะแข่งได้หน่อย เปิดจะแข่งได้หน่อยรถอัน เขาบอกฟังก็ลอยสอง น่าลอยเปิดไลน์แล้วลอยสุดบอกรถ200 จะแข่งเขาเนี่ย
มันเบื่อว่าอยู่เนาะมันมีรถขี้ไม่รถแย่ ของเต็มอยู่
ช่องวันละกูขาดทุนเลยดิ
เย้รถสวนแล้วก็ว่า
เนี่ยบอกไปที่
เลิศเนาะเลิศหยัง
ตรงนี้ก็บ่เห็นว่าแค่เข้าจักคนแท้
ใช่
คนโตคนลิ้นนะบ่
แบบว่า
มาเอ๊ะ
ปุ๋ย
บ่นี่แหม
โอ้ยเขาไปฮอดอุดรแล้ว
บ่อีลำไยก็ไปสิ
เออ
ว่าเห็นรถเก่งมันอยู่คันมันไปกัน
ว่าอยู่ว่า
นั่งในไปบ่
ไปเบิด
ไปยังล่ะ
ไปซื้อนมมิลา
ไปเลยก่อน
ซื้อนมให้มิลากับไปเล่นน้ำยา
บ่ไปนอนพุ่นบ่เมื่อไหร่
นอนใจใส่ไม่ว่าไปเบิด
ตั้งที่บาทไปธุระนำล่ะ ที่บาทไปเฮ็ดธุระหยังบุ
ก็คือว่าเห็นแค่กับเขา
ยัง เอามาทั้งมาเต็มเทซะแม่
เอ๊ะไม่เห็นตัวนี่
มันเต็มมันล้นก็เลยแย่ไว้หั่น
วันหยุดสยาม
แค่หมูกัดก็อย่าง แค่หมูกัดพอ
ว่าถึงว่ามันมีหวด
ที่เราบอกอ่ะ
ว่าที่หาแต่
รางวัลที่อย่างนี้ก็คือหรอกแม่มันคือเยอะ
งวดนี้เลขออกบ่บ่
แม่มันคือเยอะหลายงวดหรอก500หลายงวดหรอก
คันนั้นกูเป็นหนี้เขาไล่บาทเลิกอยู่นี่เนี่ยเราหันกูบ่ดื้อเล็กนะเนาะ แต่เล็กออกอะ
แม่มันคือเยอะ หลายงวดหลายงวดละ500
เพราะบ่มีเงินจ่ายปะเนาะ
ว่าซื้อบ่ถือก็จะซื้อไปจังไดอะ
มือละร้อยก็บ่ได้อะ เอ้ากูก็ว่ากูที่ถืออยู่เนาะ ถ้ากูรู้ว่าฉันกูที่ไปซื้อเฮ็ดหยัง
ซื้อซื้อ
จ้ะ เมียผมเลี้ยงไปว่าแบบเขาบอกมัน
เขาได้เปิดแล้วบ่
บ่เปิดง่ายดอกงานกันเนี่ย อันนี้เหี่ยวก็ว่าขันอัน2-3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนเมื่อบ่เปิดกับทางไผทางมันเขาแกวางเสียแล้ว ทางไผทางมัน เหี่ยวว่า
บ่เกมว่ากินแล้วให้มีความคิดความอ่านแหน่เด้อ
ฮะ
บ่ให้มึงไลฟ์สด เดี๋ยวมันกลับมาด่ามึง
โอ้ยเสียงตายแล้ว เสียงตายแซ่บตาย กูย่างไปไล่เที่ยวกูว่าที่เอากระจาดกะละมังแล้วนี่ไป ไว้ไปแซ่ ไปล้างเลย เอาวางเก่า กูยังว่าทันได้เงินเที่ย
เนี่ย
ค่ายเงินมุกก็ได้
เขาบ่ให้ที่
เอาผัดได้ให้เดีย อันหนอมให้แล้วเลยให้บักใส่
อีนั่นวันไหนเนี่ย
ไปได้จักบาท
อีนั่นก็เรา
ใช่ได้400
อีนั่นได้80 หรือ90
ได้ 180
8
เอาว่างบ่นั่นบ่จังมาจอบ
180
อะไรก่อน
นี่นั่นไปหาเลี้ยงเอาหนังมาขายให้กัน
พี่น้องเนี่ยเรียกไม่แต่คนสิตักมักได้
ดีแล้วที่ตั้งมักได้นะยังแต่บอกที่ตั้งมักได้นะ
จักมักได้วะ จักมักได้น้องคนนี่ล่ะ
พวกมันก็ได้ที่นี้ พี่ไพ่แบบผมตัว เหยียบคอมัน
พี่น้องเรียก
มันเอาได้แต่ของใหญ่นะบอก
เราจะต้องเย่นี่ละ สร้างเกิดเป็นเย่แล้วเจ้าเนาะ สร้างรายละเอียดที่จะประโยชน์เลยเนาะ
เอาดีเด้อพ่ออยู่เลย
ฮะ
ดีเด้อพ่ออยู่ น้องกันของน้องเราระบบลำไรนี่หรอ
โอ้ยว่ะ โอ้ยใครเอาเปรียบเราได้เด้อ
เอาคนเดียวเย้กับน้องเรา
น้องเราว่าสิ
น้องเรา
คันพี่น้องเราว่าสิ
น้องพี่น้องเราพูดอย่างนี้เลย
แต่พี่น้องกว้างบ่เป็นทางบ่ เป็นพี่น้องเจ้าของ ไปเบิด
เห็นมันเข้าไม่เห็นไป
นะ
ได้ไปไว้มันเข้ามา
ไปยังไปไหม ฮะ
ผม
อ้าวทำไมไม่เรียก
อะไร
ทำไมไม่โทรเรียก
เอ้ากินแล้วก็บริหารหน่อยเซ่
อ๋อโอเคโอเคจัดไป ลดโลกร้อนไงเลยใส่ไปให้
ดีมากวันนี้ก็เลยคิดว่าเปลือยใบนี่น่ะเป็นของเธอแกต้องส่งอีกกล้อง เปลือยผัดไทยเนี่ย
แต่ต้องเอาไปเจ้ามามือละ 800รอบมาหนักบ้านเราอยู่
เพราะว่ามันสีเดียวกัน เออ
มามือละ800รอบมานะว่า
เอาล้างให้แล้วด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะวางเลยค่ะ
ไม่เอียง
ตัวใส่ไว้
โอ้อันนี้บอกไปยิงลงรถไปได้ไหม
โอ้ยบ่หันมาแต่ส่วน
อยู่กับแฟน
เฮ็ดแนวกินสู้กับแฟนว่าก็
พวกเขาว่านปุ๋ยด้วยกันบ่
เฮ็ดหยัง ใส่ปุ๋ยยางบอก
พ่อให้ว่านปุ๋ยลงพื้นให้
ใส่ปุ๋ยยางบ่ จ้างบ่
อืม
ไอ้ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
ฮะ
ไปใส่เนี่ย
ไม่จัด
บ่ล่ะ
โอ้ อีบ้าเอ้ย
คนละเรื่องเดียวกัน
อืม
ฝนตกแล้วมันคุณบ่ใส่ปุ๋ยยาง
จันก็ใส่ปุ๋ยยางบ่มันพอให้ว่านปุ๋ยลงพื้นให้มันบ่
ว่าบ่ไป ใส่ปุ๋ยช่วยกันบ่
พอว่าใส่ปุ๋ยให้ปวดบ่มันเลยเป็นหก อีจันใส่ปุ๋ยยางบ่
คือว่ากูกินหยังกูคือเป็นที่ลืมๆบ่ได้นะ กินป่น